สวัสดีค่ะ ตอนนี้ Emma ก็ อยู่ที่ทะเลนะคะ ที่ตุรกีนะคะ ที่เมือง antalya นะคะ ประเทศตุรกี อืม Emma จะถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชม ไทยแลนด์เดินไปตรงโน้นกันไหม เมลิสมา เมลิสมานี่ก่อน มา เมลิสมานี่ก่อน เมลิสมานี่ มา ไทยแลนด์มา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ยังอยู่ในฤดูร้อนนะคะ แต่ว่าอากาศวันนี้ก็ไม่ได้ร้อนจัดมากนะคะ ร้อนแบบ กำลังดีอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเล่นน้ำมันก็จะเย็นสบายนะคะ อันนี้จะเป็นจุดนั่งพักของโรงแรมที่ Emma พักอยู่นะคะ ซึ่งเมลิสมา ซึ่งเอ่อเขาก็จะมีบริการเครื่องดื่มน้ำฟรีนะคะ แล้วก็อาหารฟรีนะคะ ช่วงบ่าย เมลิส เมลิสมาก่อน เมลิสมาก่อน โรงแรมที่ Emma พักอยู่อ่ะ ก็ราคาประมาณคืนละหก หกร้อยเทเลนะคะ ก็ประมาณ หกสี่ยี่สิบสี่ ก็ประมาณสองพัน สองพันกว่าบาทนะคะ แต่ว่า มันจะดีตรงที่ว่ามันมีบริการนะคะ บริการ เอ่อ อาหารฟรี เครื่องดื่มฟรี ตลอดนะคะ ตลอดเลยนะคะ อย่าลงไปลึกนะ เมลิสอย่าลงไปลึก ฟัง เมลิสมางี้ ไทยแลนด์มา ไทยแลนด์มา อย่าโยนนะลูก อย่าโยนนะ เดี๋ยวก้อนหินมันจะไปโดนหัวเขานะ ไม่โยนนะลูก มามา ไทยแลนด์มา จะวุ่นวายหน่อยนะคะ เพราะว่ามากับเด็กนะคะ เมลิสมา มา มา ไทยแลนด์มาฟังกันแน่ด้วยดิ เอ่อ ถ้าเดินไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นพวกโรงแรมอื่นนะคะ โรงแรมอื่น ก่อน ก่อนที่เขาจะลงหาดเนี่ย เขาจะตรวจวัดไข้ก่อนนะคะ ตรวจวัดไข้ทุกคนก่อนนะคะ เขาถึงจะให้ลงมาที่หาดได้ เดินไปดูเฉยๆลูก วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็น้ำทะเลก็ไม่เย็นมากด้วยนะคะ น้ำทะเลนี่เล่นแบบสบายเลยนะคะ อย่าลงไปลึกนะ เดี๋ยวสักประมาณเที่ยง Emma ก็จะเข้าไปที่โรงแรมนะคะ แล้วก็ เอ่อ จะไปเล่นที่สระว่ายน้ำ แล้วก็จะเมลิส เมลิสมา แล้วก็จะไอ้ทานอาหารนะคะ ทานอาหาร เมลิส เมลิส อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ ทะเลนะคะ ที่ประเทศตุรกีนะคะ ที่ Emma มาเที่ยวนะคะ แล้วก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆที่ไทยนะคะ ได้ดูกันนะคะ สำหรับคนที่มา คนที่อยากมาเที่ยวทะเลนะคะ ที่ตุรกีนะคะ หรือคนที่มาตุรกีแล้วอยากจะมาเที่ยวที่ทะเลที่ตุรกีด้วยนะคะ ก็มาได้นะคะ เมลิส เมลิสดิดค่ะ เมลิสมา ขึ้นมาไทยแลนด์ ไทยแลนด์ขึ้นมา เมลิสขึ้นมา เมลิส ไทยแลนด์ขึ้นมาลูก Emma เป็นคนที่ชอบทะเลมากๆเลยนะคะ แล้วก็แฟนก็ plan กับ Emma ไว้หลายครั้งแล้วว่าจะซื้อบ้านที่ antalya นะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบทะเล แต่ว่าเคยมาดูบ้านน่ะหลายครั้งแล้วนะคะ เมลิส ประมาณ สองสาม ครั้งที่ Emma มาดูแล้วยังไม่เจอบ้านที่ถูกใจนะคะ แฟนก็เลยยังไม่ได้ซื้อนะคะ คราวที่แล้วอ่ะมัดจำ มัดจำ คือว่าเข้าไปดูบ้านแล้วว่าจะเอาแล้วนะคะ แต่แฟนเปลี่ยนใจไม่เอานะคะ แล้วก็แฟนก็เอาเงินส่วนนั้นน่ะไปสร้างเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ เป็นห้องเช่าให้คนเช่าก่อนนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ซื้อบ้านที่ antalya ตอนนี้นะคะ แต่อนาคตอีกประมาณสองปีนะคะ ก็คุยกันว่าเดี๋ยวเราจะต้องซื้อบ้านที่ antalya เพราะว่าเวลาช่วงซัมเมอร์ที่ว่าลูกปิดเทอมฤดูร้อนน่ะ เราก็จะได้มาพักนะคะ แล้วก็มาอยู่ antalya ยาวนะคะ หลายๆเดือนนะคะ เพราะว่า Emma ชอบทะเลมาก คือแบบ คือถ้ามีบ้านอยู่อ่ะ ก็คืออยู่ได้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไง Emma จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ เมลิระวังเมลิ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ